ก็จะมีแบบสี่เหลี่ยมอันเล็ก มีแบบเป็นฝอย อันนี้เป็นแท่งกลม และตัวนี้ก็แบบแผ่นครับ
สังเกตดูเลยนะครับว่าน้ำมันเขาแทบจะไม่มีจับนี่ยังแทบไม่มีติดมือสักเท่าไหร่เลยนะครับผมจะมีแต่เครื่องเทศนะที่ติดมือเราเดี๋ยวจะบีบให้ดูนะเนี่ยครับมีนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ
แต่ถ้าเป็นบางแบบที่เคยกินมานะน้ำมันนี่แบบว่าเยอะมากๆเลยกินแล้วมันก็จะเลี่ยนนะ อืมอืม อืมอืม ก็อร่อยกลมกล่อมดีอะพี่เล็กก็เข้าหม้อทอดไร้น้ำมันมาแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะประมาณ สาม นาที นี่แบบฝอยนะ อืมต้องบอกเลยว่าแทบจะไม่หลงเหลือกลิ่นเครื่องเทศของเขาเลยแผ่นเหลี่ยมกันบ้างครับ
แบบ อืมใครยังไม่เคยไปอบแบบนี้ต้องลอง
บอกเลยอร่อยแบบแท่งกลม อืม อืม
กินง่ายขึ้นเยอะเลย
ต้องแบบแผ่นกันบ้างนะผม อืม อืม ความรู้สึกรสชาติตอนนี้นะคล้ายๆกับเรากินปลาแผ่นอบกรอบคล้ายๆนะอืม